อร่อยไหมครับ
ไปชิมกันด้วยกัน
อือหือ
สวัสดีครับวันนี้จะมาทำวาฟเฟิลครับ มีไม้
อันนี้ทาเนยนะ
ไม้ที่ทาเนยนี่คือไม้ที่เอาไว้จิ้มวาฟเฟิล เป็น เป็นวาฟเฟิล mix วาฟเฟิล mix กับเนย แล้วก็มีเตา
อ่าเครื่องทำวาฟเฟิลใช่ไหมคะ
ที่จะทำเครื่องทำวาฟเฟิลนะครับ
อ่าตอนนี้เรา warm เตาอยู่เนาะ
แล้วเตานะคะ
คราวนี้นนท์จะทาเนยอ่ะ นนท์ทาเนยเอาไหมนี่ อ่า
ไม่ใช่มันทำเนยนี่
เนี่ยอันนี้เออนนท์เอาด้านล่างนะไม่เอาข้างบนนะคะ
จะ
ทานิดหน่อยนะไม่ต้องเยอะ อย่าเอามือไปโดนนะครับเดี๋ยวมันร้อน
ค่ะ โอ้
เนยเริ่มเดือดแล้วนะครับ
เอาล่ะนี่นนท์เอานิดเดียวพอลูก ระวังอืมยกสูงๆเครื่องมันเริ่มร้อนละ
มันแบบ
อืม
เราต้องทาแต่ตรงนี้เพราะตรงนี้มันจะงน
อ่า โอเค
เพราะมันอยู่ข้างบน
เอาละอันนี้เราปิด
มันเป็นงอน
อืม ด้านบนตรงนี้ร้อนนะครับไม่ให้จับนะ
ไปถึงแล้วนะคะ
เราจะบีบนะ อ่านนท์ห้ามเอามือแตะนะลูกมันร้อนนะคะ
เราจะบีบ
พี่นนท์บีบ บีบแป้งวาฟเฟิลที่ผสมแล้วลงไปได้
แต่มันไม่ถึงไว้มันไม่ถึง
นี่เดี๋ยวแม่ช่วยอ่ะ บีบไกลๆก่อนนะ
ตรงนี้นะชอบ ตรงนี้นะ
อืม
นะนะโอเค มันชอบตรงนี้ ให้มัน ให้มัน spread ก่อน
พอยัง โอเคพอละ
ให้มัน spread ก่อน
ตอนนี้เราจะ
แล้วก็ตรงกลางก็หาย
มาอ่า ปิดแล้วเนาะ
ปิดใจ
คราวนี้รอ
ให้มันสีเขียว
จนกว่ามันจะขึ้นสีเขียวนะครับ
เราต้องทำให้มัน แล้วนะครับ
เปิดเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เปิดให้นะครับ เดี๋ยวร้อน
แม่งอนไหม
ตรงนี้ไม่ร้อน ว้าย ร้อนอยู่ โอ้โห น่ากินมากเลย อ่ะเดี๋ยวแม่จะช่วยนะครับ ขั้นตอนนี้มันร้อน เราจะใช้ไม้นะครับ จิ้มวาฟเฟิลออกมา
แต่ว่าต้องระวังถ้ามัน
ใช่เพราะมันร้อน
ถ้ามันฉีกนะ
โอ้โห
แม่จะเอา chopstick เอา
ปั๊บ
chopstick
ปั๊บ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 โอ้โห
chopstick
หนึ่งชิ้น อ่ะ เดี๋ยวแม่จะกางออกให้ดู
แม่มันมีเนย
ไม่เป็นไร นิดหน่อย นี่
ดูด้านท้ายมันนะครับ
ใส่เนยนิดหนึ่งบน
นี่นี่นี่
โอเค
มามาแล้วครับ ปั๊บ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  โอ้โห อันนี้
เอาเอาเอาขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง
นี้สีมันสวย แค่ให้มันเท่ากันใช่ไหม นี่ว้าว นั่น อันนี้คืออะไรครับ
นี่คือวาฟเฟิลครับ
ไม่เดี๋ยวแม่จะปิดละ
นี่คือวาฟเฟิลนะครับนี่คือวาฟเฟิลนะครับโอ้มันกินฉีก
ร้อนไหมลูก
อร่อย
ร้อนเหรอโอ้ไหนไหนกินซิแล้วอร่อยไหมบอกแม่สิ
มันฉีกนิดหนึ่ง
กัดเลยครับ
อร่อยไหมครับโอ้โห
มาชิมกันด้วยกัน อย่าสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
ไหนเอาวาฟเฟิลให้เพื่อนดูหน่อย
โอ้